อยากให้เพจโตไวอย่าทำสิ่งนี้มากเกินไป อะไรที่กระทำมากเกินไปมักจะไม่ส่งผลดี อย่างเช่น แชร์คลิปมากเกินไป คอมเมนต์มากเกินไป ลงคลิปมากเกินไป สร้างเงินในอากาศแนะนำให้ทำแต่พอดีค่ะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องการให้เพจของตัวเองโตไวกันทั้งนั้น ก็เลยทำทุกอย่างเยอะๆเยอะๆเยอะไปหมด ทำอยู่ตลอดเวลา ทำไม่พัก ทำไม่เบื่อ ทำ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 อยู่นั่นอะแต่การกระทำแบบนี้ย่อมไม่ส่งผลดีค่ะ แล้วยังมีผลเสียอีกด้วย การกระทำเหล่านี้ถ้าเราทำมากเกินไปจนผิดนิสัยมนุษย์ AI จะมองว่าเราไม่ใช่มนุษย์ค่ะ แล้วก็จะปิดการมองเห็นเพจเราลงเรื่อยๆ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  และอีกข้อเสียหนึ่งก็คือ มันจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพสายตา แล้วก็สุขภาพจิตใจด้วย หากเราจริงจังกับมันมากเกินไป เราก็จะคิดอยู่แค่ว่า เราขยันขนาดนี้ทำไมเพจเราไม่โต ทำไมคลิปเราไม่มีคนดู พอเราคิดแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะเกิดความเครียด ทำแต่พอดีเถอะค่ะ อย่าทำเยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป สร้างเงินในอากาศแนะนำให้ทำสม่ำเสมอค่ะ เหนื่อยก็พักขี้เกียจก็นอน ลงคลิปสม่ำเสมอ คอมเมนต์สม่ำเสมอ แชร์คลิปสม่ำเสมอ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เราจะอดนอนไปด้วยกันจ้า